วันนี้พาชมพระเครื่องหลวงพ่อหนุนนะ ราคาเบาๆนะ 3 อย่างนี้ 99 บาทรวมส่งนะ วันนี้เอามาให้ชมกัน ฮัลโหล สวัสดีครับ ส่องพระไทยวันนี้นะ ขออนุญาตพาชม วัตถุมงคลของหลวงพ่อหนุนวัดพุทธโมกนะ เป็น พระที่ สืบสายหรือว่าสืบสานปฏิปทาของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ วันนี้มี ราคาเบาๆนะ เอามาให้ชมกันเผื่อใครต้องการแล้วก็อยาก เช่ามาใช้ดูพุทธคุณนะ 3 อย่างนี้ก็จะราคา 99 บาทนะ รวมส่งนะ ก็เลยเอามาให้ชมกันเผื่อใครอยากได้นะ อยากได้แล้วก็อยาก ลองใช้พระ อยากลองใช้พุทธคุณพระเครื่องของท่านดูนะ เพราะว่าหลวง พ่อหนุนนะ ปัจจุบันลูกศิษย์ลูกหาเอาไปใช้ก็มีประสบการณ์ เยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ ชุดนี้ผมได้มาในราคาไม่แพงนะ ไม่ถึง100นะ 99 บาทรวมส่งนะ ถือว่าถูกมากนะ ปัจจุบันลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านนะ เอาไปใช้ก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะ วัตถุมงคลหลวงพ่อหนุนนะ ก็เลยเอามาให้ชมกัน เอามาแนะนำกัน ในกลุ่มยังมีอยู่นะ ในกลุ่มยังมีอยู่นะ แต่ว่าจะเป็นทองทิพย์นะ ทองทิพย์ ทองทิพย์ แล้วก็ รูปแบบนี้ก็จะเป็นรูป พญาอินทร์นะ เขาเรียกยังไงดีล่ะ พญาอินทร์นะทรงช้างสามหัวนะ รูปแบบนี้นะ แต่ว่ารูปนี้จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ มีพระแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะ แต่ว่าเป็นสมเด็จองค์ปฐม องค์หนึ่งนะ ราคาเหมือนกันนะ 999 แต่ว่าตะกรุดจะสวย จะเป็นตะกรุดทองทิพย์นะ อันนี้จะเป็นตะกรุด น่าจะเป็นตะกรุดเนื้อทองแดงนะ แผ่นทองแดงนะ แต่ว่าผมเห็นล่าสุดก็จะเป็นตะกรุดทองทิพย์นะ จะสวยกว่านิดนึงนะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบตะกรุดแบบนี้หรือว่าตะกรุดทองทิพย์นะ ส่วนตัวก็ ผมชอบตะกรุดทองทิพย์มากกว่านะ อันนี้ก็จะเป็น ตะกรุดเสาห้านะ ตะกรุดเสาห้าน่าจะเป็นยันมหาพิชัยสงครามนะ ปั๊มใส่ตะกรุดรุ่นนี้นะ น่าใช้นะ น่าลองบูชามาใช้ดูนะ เพราะว่าประสบการณ์ มีแล้วนะ เยอะแยะมากมายนะ ของพระเครื่องหลวงพ่อหนุน แล้วก็พระผงรุ่นนี้นะพระผงพระอุปัฏเถยะนี่ก็ มีคนเอาไปใช้เนาะก็มีประสบการณ์นะประสบการณ์เยอะแยะมากมายแล้วก็ เท่าที่ผมเคยเห็นหรือว่าเคยอ่านประวัติดูนะก็พิธีดีมากนะรุ่นนี้มี พระประมาณ 300-400 รูปนะมาร่วมสวดปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะอันนี้เท่าที่ผมเห็นในข้อมูลนะถ้าผิดก็ขออภัยนะ นี่ก็น่าใช้นะบางคนเอาไปใช้มีประสบการณ์นะรุ่นนี้ ก็เลยอยากเอามาแนะนำให้ชมดูนะเพราะว่าราคาไม่แพงนะไม่ถึง100นะ99 บาทรวมส่งนะเผื่อใครชื่นชอบแล้วก็อยาก บูชาหรือว่าอยาก ทดสอบพุทธคุณดูนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าหลวงพ่อหนุนมีคนเอาไปใช้ก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะ ท่านก็ยังพูดไว้ วัตถุมงคลหลายรุ่นนะว่าต่อไปก็จะหากันมากนะของท่านแล้วก็บางรุ่นนะก็จะ สามารถแลกรถได้ด้วยนะอันนี้ข้อมูลเท่าที่ผมเห็นในกลุ่มนะอันนี้ แต่ผมก็นึกว่าไม่แปลกนะเพราะว่าครูบาอาจารย์หลายท่านนะที่พูดไว้ใน ลักษณะอย่างนี้นะว่าต่อไปราคาพระของท่านจะแพงในอนาคตก็มีหลายรุ่นหลายท่านนะแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็ เห็นเป็นจริงนะหลายองค์แล้วนะที่ท่านเคยทำนายพระเครื่องของท่านว่าจะแพงในอนาคตนะ อันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะ ราคาเบาๆนะ99 บาทรวมส่งผมเช่ามา2ชุดนะ แบบนี้2ชุดแล้วก็แบ่งเพื่อนไปชุดหนึ่งนะ วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะเอามาชมกันใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะวันนี้ส่องพระไทย ขอบคุณมากครับ